ครับผมสวัสดีทุกคนทุกท่านเหมือนเดิมเช่นเคยนะครับผมมหาแหม่งครับวันนี้ ผมพาทุกคนทุกท่านนะครับผมมาอยู่ที่แปลงข้าว MGC นะครับผมที่ ตัดใบไปนะครับผมที่ผมเคยเอามาให้ดูเมื่อ 3 สัปดาห์ที่แล้วนะครับผมตอนนี้ก็สุกแล้วนะครับผมใกล้จะได้เก็บเกี่ยวแล้ว นะฮะก็โดนลมเหมือนเดิมนะครับผมเหมือนกันเลยกับหลายๆแปลงนะครับผมก็สังเกตเห็นนะครับ นี่เลยนะครับผม วันนี้ผมจะพามาดูนะครับผมว่าไอ้แปลงที่ตัดใบไปแล้วนะครับผมรวงได้ยังไงนะครับผมเป็นยังไงบ้างนะครับเนาะ ตรงนี้คือเนี่ยตรงหน้านี่คือตรงที่ผมเคยเอาให้ดู นะครับก่อนที่ ช่วงนั้นที่ผมพาดูรวงดูรวงที่มันออกนะครับผมเนาะซึ่งตอนนี้เนี่ยครับผมออกมาแล้วนะฮะพอออกมาแล้วนะครับผมก็ลักษณะก็จะเห็นอย่างนี้เลย จริงๆรวงก็ดีเลยนะครับผมก็ไม่ขี้เหร่เลยนะครับผมเนี่ยรวงดีเลยนะครับผมเนี่ยรอยใบก็ยัง ถูกตัดขาดไปน้ำหนักดีรวงดีนะครับผม แต่ว่าตอนนี้ตรงนี้มันล้มหน่อยเนาะเดี๋ยวผมจะพาเดินไปดูตรงที่มันไม่ล้มนะครับผมว่าเป็นยังไงเนาะนะฮะแต่ตรงนี้เท่าที่เห็นนะครับผมเนาะนี่นะครับ ก็ออกสุดรวงหมดเลยนะครับผมออกรวงสุดเลยนะครับผมแล้วก็สุกแก่ ทุกระแงะนะครับผมนะฮะเมล็ดดีสุกดีนะครับผมก็จริงๆถ้าดูงี้แทบจะไม่มีปัญหาอะไรเลยนะครับผมอันนี้เรื่องพวกโรคเรื่องพวก หนอนแมลง เราจะไม่พูดถึงเนาะนะครับเพราะว่ามันก็เป็นธรรมดานะครับผมที่จะต้องเจอ นะครับผมนี่ก็เห็นว่า เมล็ด สุกแก่ดีรวงดีนะครับผมเนาะนี่เห็นอย่างที่เห็นนี่เลยนะครับ นะสังเกตเลยนะครับว่าข้าวที่ตัดใบนะครับผม ก็ถ้าอ้างอิงตามวิชาการนะครับผมก็ตัดใบก็ไม่ดีนะครับผมแต่ว่าตอนนี้นะครับผมที่ เกษตรกรนะครับผมทำเองลงมือทำเองนะครับผมตัดใบแล้วก็ยังได้ดีนะครับผมนี่ นะครับผมน้ำหนักดีสุดเลยนะครับผมนี่สุกถึงระเงี้ยสุดท้ายเลยนะครับผมเห็นไหมฮะนี่ เมล็ดถึงระเงี้ยสุดท้ายสุกสวยดีเลยนะครับผมนี่ก็ไม่ได้ขี้เหร่อะไรเลยนะครับผมแล้วก็ ข้อสำคัญคือสม่ำเสมอด้วยนะครับ สุกสม่ำเสมอเลยนะครับผมไม่ได้เป็นแค่ว่า เป็นบางรวงหรือเป็นบางที่นะครับผมเนี่ยสังเกตเลยนะครับผมว่ามันสุกอย่างสม่ำเสมอเลยนะครับผมเดี๋ยวผมจะพาไปดูตรงที่มัน ไม่ล้มนะครับผมว่ามันเป็นยังไงเนาะนะครับผมก็จริงๆตรงนี้มันโดนลมอย่างที่ผมบอกไปเนาะนะครับผมพอโดนลม มันก็ล้มนะฮะฝนตกลมแรงนะครับผมแปลงข้างๆ ที่ตอนนั้นเป็น89นะผมนี่ก็เก็บเกี่ยวไปแล้วนะครับผม เนี่ยนะผมแปลงข้างก็เก็บเกี่ยวไปแล้ว ก็เหลือตอนนี้ MG นะครับผมซึ่ง มันก็จะ อีกไม่นานนะครับผมก็3 วัน 5 วันเกี่ยวได้ครับผม นี่ผมก็ยังไม่ได้คุยกับเจ้าของแปลงนะครับผมว่าจะเกี่ยววันไหน นะครับผมที่เอาดูวันนั้นนะครับผม3 สัปดาห์ก่อนนะครับผมตอนนั้นกำลังออกรวงเนาะนะครับผมซึ่ง ก็สุ่มเสี่ยงว่าจะออก หมดหรือไม่หมดนะครับผมแต่ตอนนี้ พิสูจน์ให้เห็นแล้วนะครับว่าการตัดใบข้าวนะครับผมถ้ามีความเชี่ยวชาญชำนาญนะครับผม ก็ตัดได้อย่างก็ได้ดีนะครับผมไม่ขี้เหร่เลย นะครับผมไม่ได้ขี้เหร่เลยนะครับผมนี่ก็ เนี่ยขนาดถึงข้าวล้มนะถึงข้าวล้มก็รวงก็ยังดียังแน่นนะครับผม นะครับ ถ้าเป็นอย่างนี้ไม่เสียหายนะครับอย่างนี้นะครับก็มีร่วงบ้างแหละครับผมแต่จะบอกว่าไม่เสียหายเลยก็ไม่ใช่เนาะ ก็มีร่วงบ้างนะครับผมแต่ก็ไม่ได้เสียหายกับถึงกับว่า จน เมล็ดไม่เต็มหรือไม่มีเมล็ดเลยนะครับผมไม่ใช่ขนาดนั้น นะครับผมมัน บางคนนะครับผมที่เสียหายนะครับผมก็คือข้าวจะล้มช่วงที่ กำลังออกรวงออกดอกนะครับผมอันนั้นเสียหายจริงๆครับผม แต่ถ้าล้มอย่างนี้นะครับ ไม่เสียหายเพราะว่าตอนนี้ข้าวล้มตอนข้าวแก่แล้วสุกแล้วนะครับผม นะฮะ อันนี้61ที่แปลงนี้ก็เกี่ยวไปแล้วนะครับผมแปลงขวานี่61นะก็เป็นเขาจะเบากว่าเนาะนะครับผมพอเบากว่าก็ จะได้ดีกว่านะครับผมได้เกี่ยวเร็วกว่านะครับผมนะฮะ แต่แปลงนี้ MG นะครับผมตอนนี้ อย่างที่เห็นครับ นะฮะ เอาให้ดูกันเลยนะครับผมว่าตัดใบทั้งแปลงแล้วก็ตัด2หนนะครับผมเห็นไหมฮะ อันนี้ตัด2หนนะครับผมฝั่งนี้ฝั่งตรงนี้นะผมจะบางหน่อยเพราะว่าตรงนี้มันเป็นแอ่งนะครับผมเป็นลุ่มช่วงที่หว่านโดนฝน นะครับผมจะบางหน่อยแต่ก็ไม่ได้บางจน ขี้เหร่นะไม่ได้บางจนขี้เหร่นะครับผม บางนิดๆหน่อยๆนะครับผมแต่ก็ได้เนี่ยครับผมนี่เห็นเลยนะครับเห็นไหมครับ ตัดทั้งผืนครับผม เชื้อรามีบ้างครับผมเพราะว่าโดนฝนโดนน้ำค้าง เยอะมากๆนะครับผมน้ำค้างเยอะมากๆจนไม่รู้จะพูดยังไง นะครับผม นี่นะครับ ดู ฝั่งที่ไม่โดนนะครับผมฝั่งที่ไม่ล้มนะครับ ก็อย่างที่เห็นเลยนะครับผมข้าว มันจะดูไม่เห็นรวงสักเท่าไหร่นะครับมัน ไอ้พวกนี้มันอยู่ใต้ใบนะครับผมมันก้มอยู่ใต้ใบ นะฮะแต่ใบที่ถูกตัดเนาะนะครับพวกใบที่ถูกตัดนะครับ มัน ขึ้นมาใหม่นะครับแล้วมันก็จะถมพวกที่เป็นรวงอยู่นะครับผมเนี่ยนะครับ เห็นไหมครับว่าการทำแบบที่เกษตรกรทำนะครับผมบางทีมันก็ คือประสบการณ์นะครับผมช่วยให้ คนประสบความสำเร็จจริงๆนะครับผมไม่ใช่ว่า จะมีแต่วิชาการล้วนๆนะครับผม คือวิชาการก็บอกว่าตัดใบไม่ดีนะผมข้าวไม่ปรุงอาหารทำให้เมล็ดไม่เต็มนะครับผม นะฮะอันนั้นคือวิชาการนะครับแต่อย่างที่ผมเห็นนะครับผมนี่ตัดออกไป ถึงไม่มีใบธงเลยเห็นไหมครับนี่ ใบธงเหลืออยู่ประมาณแค่2 เซนเองนะฮะหรือบางต้นไม่มีเลยนะฮะบางต้นตัดขาดไปเลย แล้วมาดูเมล็ดข้าวครับ ก็เต็มทุกเม็ดครับนี่เต็มทุกเม็ดเลย ไล่ตั้งแต่สุดท้ายมาจนถึงปลายเลยนะครับ ก็เต็มทุกเม็ดครับ ก็ไม่ได้มีปัญหานะครับผมนี่อันนี้เหลือประมาณเซนเดียวนะครับผมนี่ก็เต็มดี เห็นไหมครับเห็นไหมครับว่า มันไม่เสมอไปครับมันไม่เสมอไปมันอยู่ที่การบำรุงข้างล่างด้วยนะครับผมได้คุยกับเจ้าของแปลงหนึ่งนะครับผม แกให้ข้อคิดดีมากแกให้ข้อคิดดีมากแกบอกว่า ข้าวน่ะ คือ มีความทนอยู่แล้ว เขาทนอยู่แล้วอ่ะแล้วทีเนี้ยเขาต้องการที่จะดิ้นรนเพื่อที่จะให้ตัวเองนั้นอยู่รอดอยู่แล้วอันนั้นคือตามวิสัยของพืชนะครับทีเนี้ยถ้าเกิดเราบำรุงข้างบนไม่ได้ดีนะครับผม เราก็ต้องบำรุงข้างล่างให้ได้ดีนะครับ แกเลยบอกว่าถ้าข้างบนมันไม่มีอะไรเนี่ยเราก็ไปใส่ข้างล่างนะครับผมดังนั้นพวกปุ๋ย พวกธาตุอาหารอะไรต่างๆนะผมไม่ว่าจะเป็นพวกปุ๋ยเกล็ดแปลงนี้ก็ฉีดปุ๋ยเกล็ดนะครับผมก็ฉีดปุ๋ยเกล็ดรับท้องก็เป็น05234นะครับผมแล้วก็ คือรับท้องรับรวงเนาะนะครับผมใช้0 52 34ในการฉีดพ่นนะครับผมซึ่งตัวนั้นก็จะเป็นช่วยในเรื่องการสะสมเข้าเนื้อเข้าเมล็ดอยู่แล้วนะครับผม นะครับผมก็อย่างที่เห็นนะครับ มันได้เยอะเลยนะครับผมได้เยอะเลยนะครับผม ก็คือเอาง่ายๆคือแกทำให้รากข้างล่างนะครับผมมันสมบูรณ์ดีนะครับผมมันก็เลยกินอาหารได้ดีแล้วถ้าเกิดอย่างเงี้ยผมเห็นไหมครับว่ารวงก้มทุกรวงครับไม่มีรวงชี้เลยไอ้รวงที่ชี้นั่นคือข้าวดีดครับไอ้ชี้เดๆขึ้นมาหน่อยเนี่ยนั่นคือข้าวดีด ผมเราไม่นับอยู่แล้วนะครับผมนะฮะเนี่ยสังเกตดูนะครับผมแล้วก็น้ำหนักดีมากนะครับเนี่ยเอาใส่มืออย่างเงี้ยครับผม มันจะสัมผัสได้เลยว่าข้าวเนี่ย สุขภาพดีมากน้ำหนักดีมากครับผมแทบทุกรวงเลยนะครับผมยิ่งข้างในนะยิ่งข้างในนะครับผมตรงไหนที่ ข้าวหนาๆนะครับผมโอ้จะดูสวยมากนะครับนี่เขาบอกต้นเล็กๆขนาดต้นเล็กรวงเล็กรวงน้อยนะอย่างเงี้ยต้นเล็กรวงเล็กรวงน้อยดูครับการก้ม คือน้ำหนักดีมากครับถ้าก้มอย่างนี้นะครับผมถ้าก้มอย่างนี้ครับผมน้ำหนักดีมาก นะครับเนี่ยก็พิสูจน์ให้เห็นนะครับว่าการตัดใบข้าวนะครับผมดูระยะเวลาที่เหมาะสมตัดได้แล้วก็ เรามากระตุ้นให้เรามาสร้างให้ธาตุอาหารมันอุดมสมบูรณ์ให้เพียงพอนะครับ มันก็ยังสามารถทำให้ข้าวเราได้ผลผลิตที่ดีนะครับ ผมนี่อย่างที่เห็นเลยนะครับ ผมอันนี้พิสูจน์กันด้วยตา เดี๋ยววันเกี่ยวนะครับ เก็บเกี่ยวแล้วผมจะมาสอบถามนะครับ ผมว่าได้ทั้งหมดกี่เกวียนนะครับ ผมก็นา 33 นะครับ ผมเนาะนะครับผมนา 33 ก็ลองรอดูกันครับว่าจะได้ทั้งหมดเท่าไหร่นะครับ ผมเนาะแปลงนี้เนาะก็โอเค ผมก็คงนำพานะครับ ผมมาให้ดูให้ชมนะครับ ผมวันนี้สำหรับแปลงข้าวนะครับ ผม MGC นะครับ ผมก็พันธุ์นี้ไม่ทำให้ผิดหวังจริงๆนะครับ ผมแล้วก็การดูแลรักษาการหมั่นสำรวจตรวจแปลงเป็นหัวใจสำคัญนะครับ ผมเนาะเจ้าของแปลงนี้ก็ค่อนข้างที่จะดูแปลงแบบแทบทุกวันนะครับ ผมเนาะการดูแลเอาใจใส่เป็นปัจจัยที่ทำให้เราได้ผลผลิตที่ดีนะครับ ผมเนาะก็วันนี้คงฝากเรื่องราวกับท้องไร่ท้องนาไว้แค่นี้นะครับ ผมเนาะวันหน้าผมมีเรื่องราวดีๆยังไง ผมจะนำมาให้ทุกคนทุกท่านได้รับชมกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมใครมีปัญหานะผมเกี่ยวกับการปลูกพืชท้องไร่ท้องนานำมาพูดคุยกันได้ครับ ผมนำมา พูดคุยเพื่อที่จะเป็นการแลกเปลี่ยนกันนะครับ ผมเนาะอย่างน้อยๆก็ช่วยให้มีความมั่นใจมีความสร้างความมั่นใจให้ซึ่งกันและกันนะครับ ผมในการทำนาเราจะได้ไม่สะดุดนะครับ ผมหรือปลูกพืชใดๆจะไม่สะดุดนะครับ ผมก็ วันนี้ฝากไว้แค่นี้ก่อนก็แล้วกันนะครับ ผมเนาะเดี๋ยววันหน้าเจอกันใหม่อีกทีขอบคุณที่ให้การติดตามรับชมรับฟังนะครับ ผมเนาะลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ